นี่ครับ ถ้ามีคนเราก็จอดนะครับ
ค่ะ
หล่อด้วยครับ เมื่อมีคนหล่อเราก็จอด ถ้าไม่หล่อเราก็ไม่จอด
<chuckles>
แม่พาเลาะวันนี้แม่พาเลาะ
คืออันเนี้ยแม่ พอมานี่ปุ๊บใช่ปะ
<laughs> แม่พาเลาะ
พอโพสเฟซอย่างเงี้ย
นี่คือเอสคิวตูนานี่คือ จังหวัดหนึ่งของสวีเดน จังหวัดเล็กๆ แต่ก็ไม่เล็กหรอกงามดูดู ถ่ายยังไงก็ใช้ถ่ายยังไงก็ใช้
แม่ด้วยสิถ่ายแม่ด้วย
<laughs> ถ่ายแม่อยู่เมื่อกี้น่ะแม่เป็นโชเฟอร์แม่พูดไม่ได้
แม่แก้สวีเดน
สวยนะ อย่างนี้สวย
สวยทุกอันเลย
นี่เรามาที่เดิมมาที่โบสถ์
อ๋อดูดิอันนี้ถ่ายแบบ
มาที่
ยาวๆได้ โอ้ถ่ายยังไงก็สวย เราจะ
ตรงนี้เป็นร้าน
บังกระจกเนี่ย
มีดนตรีมีฟังเพลงได้
ตรงไหน นี่เหรอ
ได้
ตรงนี้แม่บอกมีฟังเพลง
มาส่งมาส่ง มาส่งคนที่บ้านประจำตอนนี้ต้นไม้จะเขียวแต่ช่วงที่หน้าฤดูใบไม้ร่วงเหลืองหมดเลยจะทั้งเหลืองทั้งแดง
แม่แก้วสวีเดน
โอ้ยเนาะ
แล้วโบสถ์
ดูดิสวนสาธารณะอย่างเงี้ยเอาตัวเอง
ใช่
ดูสวนสาธารณะนะ
แล้วโบสถ์ก็สวยก็สวย ใครจะแต่งงานก็มาโบสถ์นี้
เนี่ยโบสถ์แต่งอ๋อเนี่ยนะโบสถ์แต่งงาน
<chuckles>
ที่เราเห็นไกลๆเห็นแต่หัว
เออฉัน
บ
จะมาแต่งงานอูยู่ที่นี่แหละ
ไอ้ยะ มาด้วยหน่อยชวนหน่อยเด้อ
เอาผัวฝรั่งคนใหม่
เออชวนหน่อยชวนหน่อย สิวาเนาะ เราเปิดกระจกวิ่งนะเพราะว่า มันเย็นสบายจริงๆ ถ้านึกไม่ออกก็เหมือนเขาค้อเราอยู่เขาค้อเนี่ยฮะ
เท่าไหร่ 15 องศาได้ไหม
อากาศเขาค้อเนี่ยวันเนี้ย 10 กว่าเนี่ยประมาณนี้แหละ จริงๆเขาค้อมาประมาณ20แม่
อืม
อ๋อ
เนี่ยเย็นกว่าเขาค้อ
8 9 20
<laughs> สนามเด็กเล่นยาย่า
สนามเด็กเล่น
ยาย่า
ยาย่าดูสนามเด็กเล่นยาย่านะ
มาไหมลูกสนามเด็กเล่นลูก
โอ้มันไม่เล่น ตรงนี้แล้ว
ไม่เล่นแล้วบอก
ไม่เล่นนะ แล้วมีเป็ดมาขอกินขนมปังนะแถวนี้เต็มเลย
เนี่ย เป็ดนะ
อ่า
มันลึ่งคนวันนั้นเนาะ มันลึ่งแต่โอ้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยมีภาษาอะไรภาษาเหลือเกิน
เนี่ยภาษาสวีเดนทั้งนั้น
หัวเด้นี่ว่าเราโปกๆอยู่ เอ้ยบ้านเมืองกันนะ นี่คือในเมืองใช่ไหม
ลองฟังดู
เออได้เข้าเมืองทีนะ เผื่อวันอื่นไม่ได้เข้าอ่ะถ่ายไว้ก่อน
แต่มันไม่ได้พาไปคอนโดเพราะมันโปรแกรมเราไปทางนี้
เออไม่เป็นไรเอาทำ บอกไม่รู้จักหรอกอันไหนเป็นอันไหน โอ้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  ทำช่องให้คุณแม่ตัวคุณแม่แก้วสวีเดน ไม่ยังไม่เคยมีคงมีคลิปอะไรลง YouTube เลยเดี๋ยวลงให้
ยัง
แม่ไม่มีเวลาทำเลย ทำโน่นนี่นั่น
ก็ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
โอ้ยเรากดหลักก็บอกแป๊ะๆไม่กี่ปุ่มเสร็จแล้ว
เออ
อันนี้เป็นมงเทลลีน่าตรงสมมติเป็นสถานที่ที่เล่นกีฬา
ตรงไหน
แข่งกีฬาแข่งอะไรเป็นคอนเสิร์ตอะไรก็ได้
ข้างๆนี่เหรออ๋อ เบอร์
พูดไปคุณแม่
อันนี้เขากำลังสร้างตึกใหม่
อืม
ตึกก็สร้างแป๊บเดียวเองนะอาทิตย์เดียวก็เสร็จเอามาวางปึ๊กปึ๊กปึ๊กเสร็จเลย
ปาโต
อืม
งานก่อสร้าง
ตึกใหญ่ๆเนี่ย
มันก่อสร้างสวีเดน
ตึกใหญ่ๆนี่บางจุดก็หนึ่งอาทิตย์บางจุดก็1 เดือน
อืม
แล้วแต่จะมากน้อยบันไดก็วางปึ๊กเลย
อืม
ฝาผนังก็วางปึ๊กเลย
วางปลั๊กได้ไหม
วางปัก <laughs> ตรงนี้มีต้นกระเทียมป่านะเต็มเลยนะกินได้
อุ้ยป่าอะไร ต้นกระเทียมแบบ
เหมื
จะเทียมปาก
อน ผักแป้นน่ะเหมือนผักแป้นเลยนะนี่ต้นผักแป้นกินกับ
เออ
อืม
ผัดไทยแม่มาเก็บประจำ อันนี้ก็ที่พักคนงานเป็นตึกแบบนี้
อ๋อเป็น
ดูขนาดที่พักคนงานเป็นแคมป์
ซุ้มโอ้โห เอออันหยกใหญ่อยู่
แต่แคมป์ก็สวย
คอนเทนเนอร์เขาเรียก
อันนี้บ้านเพื่อนเป็นพยาบาล ให้เช่าครึ่งหนึ่งอยู่ครึ่งหนึ่ง
อืม อ๋อมันมีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยกันครับ
นี่บ้านนี่ lägenhet แม่สีเหลือง
อะไรเฮ็ดๆนะ
lägenhet เรียกคอนโดเนาะภาษา
เลยเป็นเฮด
อ๋อ
อันนี้จอด
นี่คอนโดแม่แก้วนะครับ
นี่สิ
คอนโดบ้านเขาทำน้อยแค่ เอาง่ายเราเฮ็ดเอาตัว เออ เอาตัว นี่ จริงกล้องนี้มันก็ถ่ายบล็อกได้นะตัวเอง
แม่จะปิดประตูเอาไว้เพราะว่า
หืม
ถ้าเข้าไปเจาะโชคขาเดี๋ยวเข้าไป
อ๋อเดี๋ยวอ๋อ
security ปั๊มน้ำมันนี่มีเด็กปั๊มสักคนโล่งเลย
จืดไปไหนนี่ตอนนี้เราไปไหน
จะไปร้านแขก
โอ้อะไรเนี่ย อาหารเที่ยง
<laughs>
โฟกัสไหม มันคืออะไรนะมันคืออะไรขนมปังภาษาสวีเดนเรียกอะไรนี้
เบลอ
ฮะ
เบลอ
bröd ภาษาอังกฤษ bread
จาก เลดเป็นเบลิดบ่
อันนี้เบลอ จากเวทเป็นเบลอกินแค่อาหารนะลูกมันเป็นก้อนใหญ่ๆเห็นไหม
bread เป็น bröd
เป็นแม่
เออแต่ว่าไม่ชอบยังไม่
อืม
ได้ชิม
แม่หมด
ยังไม่ได้ชิมไม่รู้นะ
อืมอร่อย
อันนั้น
อร่อยจ้ะ อืม ทำดีนะ
ร้านนี้ก็จะใหม่ทุกวันไงบางทีแม่ไม่ได้ซื้อหรอกถ้าแม่มาคุณทนายนะแม่ก็จะไปยืนดมกลิ่นเฉยๆถ้าแม่ลืมกระเป๋าตังค์แม่ก็ไม่ได้ซื้อ
มันแพงป่ะ อร่อย กินไปเยอะละอร่อย ขนมปังอร่อยวิวสวยโอ้โห มาเรื่อยๆพอได้เข้าแล้วเรา ไปต่อเรื่อยสู้
อืม มันมีหลายห้างอยู่แต่ว่ามันห้างแต่ละห้างมันมีของที่เราชอบต่างกัน
โอ้ยหกใส่รถเด้อบัดนี้
เขา
กินไปก็ได้ เอ้าถึงแล้วเหรอ
แล้วก็ถ่ายนะ ถ่ายข้างนี้แล้วก็ถ่าย
นี่อะไร
อันนี้คู่กับร้านแขก ที่แขกไปซื้ออุปกรณ์ทำปอเปี๊ยะ
อืม
จำชื่อร้านไม่ได้ ปักหมุดบ้างเนี่ย
แล้วผลไม้ก็จะขายถูกกว่า ที่อื่นนะลูก
ร้านคูบ